หญิงชายต้องห้ามคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ มีคู่ยาก มีคู่ตัวจริง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จับจองไว้อยู่แล้ว แถมหวงเราอย่างมาก คนที่เข้ามาในชีวิตก็อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน อยู่แล้วมันร้อน มีอันต้องเลิกลากันไปในไม่นาน ต้องเป็นคนดี มีศีลเสมอกันจึงจะอยู่ด้วยกันได้ หรือบางคนแต่งงานกันไปสักชั่วระยะเวลาหนึ่ง ก็ต้องเลิกลากันไป หย่าร้างกัน หรือไม่ก็อยู่ในฐานะไม่มีความสัมพันธ์ทางกาย อยู่เพื่อลูกเท่านั้น เป็นคนที่รับปากเบื้องบน อาสาลงมาทำภารกิจบางอย่างบนโลกมนุษย์ ลงมาเพื่อบำเพ็ญบารมี ส่วนมากมักจะอยู่เป็นโสด เจอแต่คู่ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร กว่าจะเจอคู่แท้อาจจะต้องรอเวลานานหน่อย เป็นคนมีสัมผัสพิเศษ มี sixth sense ฝันแม่น มีวาจาสิทธิ์ สามารถเป็นโหรเป็นหมอดูได้ ใครที่คิดร้ายต้องเจอดี ชีวิตจะพบกับอุปสรรคนานับประการ กว่าจะตั้งตัวได้ อาจจะอยู่ในช่วงวัยกลางคนไปแล้ว